เอ่อ อย่างนี้นี่เอง เจ้าทำสำเร็จด้วยวิธีการของช่างตีเหล็ก ข้าต้องขออภัยอย่างเป็นทางการที่เคยดูแคลนเจ้า ข้าอยากจะเชิญเจ้ามาร่วมมื้อค่ำในคืนนี้จะเป็นไรหรือไม่ ผมยินดีเลยครับ ผมเชิญท่านเบลล่ามาได้ใช่ไหมครับ แน่นอน เอ๊ะ พี่สาวอัศวิน ทำไมพี่ถึงรีบกินคนเดียวแบบนั้นล่ะครับ นั่นสินะครับ ท่านเบลล่า มาพูดคุยกันไปพลางๆ แล้วค่อยดื่มไปด้วยกันสิ ข้าถนัดแบบนี้มากกว่า อือ เจ้าขุดแร่มาได้ถึงสองร้อยก้อนจริงๆรึ ไม่ใช่เรื่องโกหกนะ ครับ ก็แค่ฟลุกได้น่ะครับ แล้วในจำนวนนั้นมีศิลาเย็นเท่าใด ขุดศิลาเย็นมาได้เท่าไหร่ ประมาณยี่สิบก้อนครับ โอ้ ศิลาเย็นตั้งยี่สิบก้อน ยอดเยี่ยมไปเลย ได้ยินมาว่าพลั่วพิเศษของเจ้าก็ลือกระฉ่อนไปทั่วเลย พอจะให้ข้าดูได้หรือไม่ ได้สิครับ รอสักครู่นะครับ นี่คือพลั่วดามัสกัสครับ เป็นเครื่องมือเฉพาะทางที่สร้างขึ้นมาเพื่อการขุดแร่โดยเฉพาะ ช่วยเพิ่มพลังในการขุดแร่ได้มากกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมถึงได้เคลียร์เควสที่หัวหน้ามอบให้ได้ไงล่ะครับ อ๋อ แล้วก็สามารถเปลี่ยนร่างเป็นดาบได้ด้วยนะครับ พอแปลงเป็นดาบแล้ว พลังตัดหินก็จะเพิ่มขึ้น มีประโยชน์มากเลยล่ะครับ ช่างตีเหล็กก็คือช่างตีเหล็กสินะ พอพูดถึงของที่ตัวเองสร้างก็ดูกระตือรือร้นขึ้นมาเชียว ขนาดคนงานเหมืองมือใหม่ยังขุดได้ขนาดนี้ แล้วพวกเราจะยอมน้อยหน้าได้ยังไง พรุ่งนี้พวกเรามาขุดให้ตายไปข้างหนึ่งเลย ดะ ได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นมาดื่มกันก่อน เฮ้ อย่าคิดจะปฏิเสธเชียว อะ ขะ ขอบคุณครับ บัดนี้เจ้าคือคนงานเหมืองและเป็นครอบครัวของพวกเราแล้ว ดื่มให้ตายกันไปข้างหนึ่งเลย ดื่มอีก นี่คือสถานที่ที่ศิลาเย็นพันปีถูกฝังอยู่ สถานที่ที่พูดถึง คะ คือที่นี่จริงเหรอครับ แต่ท่านบอกว่าที่นี่เข้าไปไม่ได้เพราะมีเขตผนึกอยู่ไม่ใช่เหรอครับ นั่นสินะ แต่ความจริงที่ว่าศิลาเย็นพันปีอยู่ที่นั่นไม่ได้เปลี่ยนไป เรื่องนั้นผมก็เห็นด้วยครับ แต่ว่า ในเมื่อมันมีมอนสเตอร์เยอะขนาดนี้ จะไม่เป็นไรจริงๆใช่ไหมครับ จากนี้ไปก็เป็นหน้าที่ของเจ้าที่ต้องจัดการเองแล้วล่ะ แล้วจะขุดข้างในยังไงล่ะเนี่ย ข้าจะไปเหมืองแถวๆนี้ หากมีข้อสงสัยใดๆก็มาหาข้าได้ทุกเมื่อ เรื่องราวบทใหม่เริ่มต้นขึ้น เรื่องราว นี่มันอะไรกัน หนึ่งร้อยปีหลังจากที่จอมเวทบายุนได้ติดตั้งเขตแดน เขตแดนของบายุนได้อ่อนกำลังลงแล้ว เหล่ามอนสเตอร์ที่ถูกขังไว้เป็นเวลาหนึ่งร้อยปีกำลังคลุ้มคลั่ง อีกสามนาทีเขตแดนจะถูกทำลาย คุณเล็ก เดี๋ยวก่อนนะครับ หืม มีธุระอะไรอีกงั้นเหรอ อีกไม่นานเขตแดนจะถูกทำลายแล้วครับ ต้องรีบอพยพคนงานเหมืองก่อนนะครับ จะเป็นไปได้ยังไงกัน เขตแดนที่ไม่เคยมีปัญหามาตลอดหนึ่งร้อยปี จู่ๆจะมา เหมืองถล่มแล้ว ทุกคนรีบออกไปเร็ว ทุกคนรีบอพยพครับ เร็วเข้า อีกไม่นานพวกมอนสเตอร์จะออกมาแล้วครับ เจ้าไปก่อนเถอะ พวกเราจะช่วยคนที่ติดอยู่ข้างในก่อน แล้วตามไป ใช่ พวกเจ้ารีบหนีไปก่อนเถอะ พวกเราจะทิ้งสหายไว้เบื้องหลังไม่ได้ พวกเขาพูดถูกแล้ว พวกเราไปไม่ได้ เวทมนต์ออกแบบเพื่อรับมือตอนเหมืองถล่มน่าจะทำงานแล้ว เดี๋ยวพวกเราจะช่วยคนที่ติดอยู่แล้วหนีออกมาเอง ตาม quest แล้วเวทมนต์ออกแบบจะทำงานไม่สมบูรณ์ แล้วพวกมอนสเตอร์จะหลั่งไหลออกมา จะทำยังไงดีล่ะ quest ช่วยเหลือเหล่าคนงานเหมืองระดับ เอ ข้อจำกัด ผู้ที่เริ่มต้นเนื้อเรื่องหมวดใหม่ รางวัล บทลงโทษเมื่อล้มเหลว การตายของคนงานเหมือง คำอธิบาย คนงานเหมือง ห้าสิบแปด คนภายในเหมือง และ สามสิบแปด คนภายนอกเหมืองกำลังตกอยู่ในอันตราย จงช่วยให้พวกเขาไม่ต้องตาย จำนวนคนงานเหมืองที่รอดชีวิต เก้าสิบหก คน รางวัลจะเปลี่ยนแปลงตามจำนวนผู้รอดชีวิต รางวัลขึ้นอยู่กับจำนวนคนงานเหมืองงั้นเหรอ กล้าพูดส่งเดชว่าแค่ เอ็น พี ซี งั้นเหรอ ในอาเรสแห่งนี้พวกเขาก็เป็นคนเหมือนกันไม่ใช่หรือไง ท่านเมลล่า หากมีมอนสเตอร์ตัวใดที่ผมพลาดไป รบกวนช่วยคุ้มกันจากที่นี่ที ไม่มีความกลัวเลยหรือไง ครั้งนี้ก็จะออกโรงเดี่ยวอีกแล้วรึ เคยบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ ว่าคนต่างถิ่นน่ะไม่ตายหรอก ผมจะต้านทานพวกมอนสเตอร์ไว้ที่ทางเข้าดันเจี้ยนเอง เราจะรับมือพวกนั้นทั้งหมดด้วยเจ้านี่ได้หรือเปล่านะ หากด้วยแค่ดาบดามัสกัสคงเป็นไปไม่ได้ วิธีที่จะหยุดยั้งพวกมันได้ ต้องใช้ของที่ใหม่กว่านี้ การสร้างฉุกเฉินของพระเจ้าที่ใช้วัตถุดิบมากขึ้น แต่ยังไม่เคยใช้มาก่อนเลย จะเป็นอะไรใหม่นะ ถ้าหากลองสร้างฉุกเฉินโดยใช้วัตถุดิบที่เหมาะสมในปริมาณมากแล้วก็ ผลลัพธ์ของมันก็จะสร้างพลังทำลายล้างที่รุนแรงในครั้งเดียวได้ การสร้างฉุกเฉินของพระเจ้า มหาดาบศิลาเย็น เขตแดนกำลังจะถูกทำลายในไม่ช้า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เข้ามาเลย Stone Troll เลเวล หนึ่งร้อยสิบสาม Stone Orc เลเวล หนึ่งร้อยเจ็ด Stone Wolf เลเวล หนึ่งร้อยสิบ ข้อจำกัดใช้งาน สามสิบ วินาทีถูกยกเลิก จะสลายไปหลังจากฟาดฟันเพียงครั้งเดียว ตราบใดที่ฉันยังยืนหยัดอยู่ตรงนี้ พวกแกก็อย่าหวังว่าจะผ่านไปได้แม้แต่ตัวเดียว